ดยอดพี่น้องนำทุกสุดยอดสวยงามดีอยู่ว่างเวียงโดยพี่น้องใครมีโอกาสได้มาเที่ยวแง่นยาผ่านเลื่อนมออนีาวสบายดีพี่นอ้องเงาวมื่นด้เฮาสิพา ค่ะ้ากันมาเที่ยวเมื่อพี่น้องธรรมศาสตร์บานเห่าเป็นตำมวลนลด้ในเวลาแล้วบานนี้เิได้า่างขึ้นไปประมาณสา้กกว่ากิโลไปแล้วไปพี่น้องออกเดินทางบางนนี่เริ่มแล้วบานนี้ถือ กับเขาอียงเบียคบสุดสิขืนไปกินอยู่เทิ่งพุ่นแล้วเิมคิดว่าสัน้นจะคิดถือหอดหรือบอยังบโบหูบแน่ใจแต่มื่อนี่กับบรรยากาศก็ดีคนท่องเที่ยวกับมาหลายอยู่ได้พี่น้องโอ้ผู้สาวา บรรยากาศง่ามเลยพี่อนอ้องใครมีโอกาสหามผ่านเลยมาเทียวแถวนี้มาหอดแล้วก็ซิมี่ป่ายเป็นเขียนบอกเนาะแผนที่เอ,อม,ามาโอาไ้เมย์ไล่เดี๋ยวมาดิพี่น้องเลยเอา จักาษาตรจักเสือเอียงอุปกรณ์เตรียมมากครบสุดเพื่อสิขึ้นไปหอดกันเนื่อยลา้เติบผู้ได้มากกับที่ว่าไดออกกําลัางกายเน่ยเอามาหอดแล้วพี่นอกบาทนี่โอ้ยจะเป็นสวยงดงามผู้ไดเห็ดเวียยเห็ดงานไรสมัรถมาพอนพักไร้เด้อคุณหน้าม,มิลี